โอเคครับ ทุกคนมาอยู่กับ FIFA Online 4 นะเอ๊ะไม่ใช่สิ FC Online เราจะมาขึ้น Only PLN บวก8กันนะทุกคนก็มูลค่า 149,000 ล้าน ในชีวิตยังไม่เคยติด 8 เลยทุกคนนะ ผมขอหลอดไอ้ตรงนี้ทุกคน 8 รอบเต็ม 8 รอบ 1 2 มา ครั้งที่ 3 ขอบวก8นะ ออนลีขอเถอะ ผมขอละนะ ขอจริง 4 ครั้งละ ครั้งที่ 5 โอ้ ต่อไปครั้งที่ 6ต้องมาละ ครั้งที่ 7 มาเต็มเมาส์หายซะด้วย แล้วก็ครั้งสุดท้ายเต็มปุ๊บกดปั๊บเลยทุกคน 1 2 3 กดไป กดละทุกคน กดละ มาครับออนลีอุ้ยกล้องไม่โฟกัสโฟกัสไปดิ แสงสีทองไอ้เชีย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 ติดเชียติดเฉยอุ้ยขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณครับ เฮ้ย เฮ้ยออนลีผม8 PLH เฮ้ย แฟนซี ขอบคุณครับอุ้ยครั้งแรก ติดเฉยสุดนี้ทุกคนอย่าลืมเอาไปใช้กันได้นะครับ ดีมากครับ very good ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า See you again next time. ว้าว.